สวัสดีเพื่อนๆ มาเจอเจอกันอีกแล้วกับช่องบ้านเราทำนาพาตะลอน วันนี้มาที่เดิมอีกแล้วนะเพื่อนๆ วันนี้มาสูบน้ำเติมใส่ร่องข้าวโพดเนาะ เพราะติดฝักเนาะ อายุก็แปดสิบวันแล้ว เอามาเติมน้ำให้เขาเนาะ จะได้สมบูรณ์ แปลงนี้เลย
ดึงสายออกมา
ต้นเล็กก็ฝักจะประมาณนี้เนาะ แต่มันยังไม่เต็ม มันยังไม่เต็ม เผลอไปโดนหักให้ดู อายุกี่วันนะ สิบวัน แปดสิบวัน ไอ้ที่มันสมบูรณ์มันก็แก่แล้วนะ แต่อันนี้มันมันเล็กที่มันถี่ๆ มันก็ประมาณนี้ ยังไม่ยังไม่เต็มที่ จิกจิกยังเป็นน้ำอยู่ เติมน้ำ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ว่าต่อสายน้ำหยดตอนที่ว่าสายไม่พอ มันตัน มันตันแล้วก็เลยต้องเอาน้ำใส่สายใหญ่เสริมให้มัน เพราะว่าตรงนี้มันโบกด้วย แถบริมนี่จะถี่หน่อยแต่ก็ฝักก็โอเคแปดสิบวัน แล้วก็ปล่อยให้มันอ่อยไหลไปตามร่องด้วยได้ เพราะว่ามันจะได้อืดขึ้นร่องริมๆที่มันไม่ค่อยได้น้ำ เพราะว่าสายน้ำหยดวนมาแล้วมันไม่ออก ต้นทุเรียนปลูกแอบไว้ก็ตามซอกต้นกล้วย ไม่โตเลย ยังไม่โตเลย ปีกว่าแหละ สี่ต้น หนึ่งต้น นี่ ทอดนี้จะถี่ ถี่ไปตลอดเลยนะ ก็ลอง ลอง ลองทำดูนะ เพราะว่า บอกเลยไม่เคยทำ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ข้าวโพดแป้ง อยากจะลองเปลี่ยน ดูบ้าง เพราะว่าทำนามัน มันมีแต่อีดีดอะ แล้ว เราลงทุนไป มันเหมือนมัน มันไม่ได้อะไรกลับคืนมาสักเท่าไหร่ หัก อะไรต่ออะไร ค่าปุ๋ย ค่ายา ค่าเกี่ยว ไม่รวมค่าแรงที่เราทำทุกวันทุกวันนะ แทบ แทบไม่เหลือ ง่ายๆ ก็เลย ลองมาทำข้าวโพดแป้งดูบ้าง นี่พาเดิน เลาะดู ริมไปที่ปล่อย ปล่อยน้ำจากทางนู้นมาเนาะ เดี๋ยว น้ำจากที่เอาสาย ใหญ่ไปวางเมื่อสักพักนี่เหมือน จะไหล ออกมาอยู่ข้างนี้แล้ว ไหลออกมานี่แล้ว เขาไม่ไปไหนเดี๋ยวเขาก็ พออืดข้างในเขาก็จะมาไหลรวมกันอยู่ในร่อง ก็จะปล่อยให้ไหลเลาะริมไปถึงท้ายนู่นเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็ เดินไปดูให้ถึง ท้ายเนาะ ไปดูน้ำด้วย จะพาไปดูแถบทางท้ายเนาะ แบบทอดนี้มันเหมือนมัน เออ พอบ้านบอกเมื่อวานหยดมาได้ครึ่งแล้ว แต่น้ำมันหมดก่อนแล้วก็มืด มืดด้วย แล้วก็ มันไม่สะดวกกับการเข้าไปปิดวาล์วเนาะ เพราะว่าวาล์วมันอยู่กลางป่าเลย ก็เลยวันนี้ต้องมา มาเติมใหม่นะ อันนี้จะเป็นรอบริม ไอ้ตรงไหนที่มันบางๆ มันก็จะ เห็นฝักดีหน่อยเนาะ เดี๋ยวเดิน เดินดูริมไปก่อน รอบนี้จะเป็นรอบ ที่ต้นเตี้ยเนาะ ที่ต้นเตี้ยตอนที่เคย เอ่อ ทำคลิปให้ดู เอ่อ รอบ ประมาณข้าวโพดได้สี่สิบกว่าวันเนาะ รอบนั้นเนาะ ที่ว่าแถบนี้จะเป็นแถบที่เตี้ย เตี้ยเนาะ ตอนนี้ก็ เตี้ยก็จริงเนาะ แต่เขาเหมือน ต้นเขาอวบอะ ต้นอวบ อุ้ย ดีนะเห็นแต่ก่อนงู เลยไปนู่นแหละ เหมือนต้นเขาจะอวบฝักเขาก็เลยแบบอึมๆหน่อย เห็นไหม ฝักเขาก็จะอึมๆหน่อย จะเดินข้ามลงก็กลัวตกลง ส่องข้างบนก่อน ทอดนี้มันอยู่ใต้ร่มไม้นี่ด้วย มันก็เลย แห้งช้าหน่อยดิน ทอดไหนอยู่แดดก็ ดินก็จะแห้ง ทอดนี้อยู่ร่มเนาะดินมันก็ แห้งแห้งช้าหน่อยเห็นไหมดินยังเปียกดำอยู่เลย ทอดเนี่ย ถ้าถี่ฝักก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะจากที่จับเนี่ย นะ ฝักก็จะประมาณนี้แต่ แต่ในมัน มันยังไม่แข็งนะเพราะว่าที่ที่ที่จิกให้ดูฝักเมื่อกี้เนี่ยก็เท่าๆกัน จิกแล้วมันยังเป็นน้ำอยู่ เนาะ มันยังไม่ปั้นแป้งเยอะ ก็ถือว่าโอเค สำหรับมือใหม่เนาะสำหรับมือใหม่อย่างเรา เดี๋ยว ทำต่อปีหน้าก็จะ ให้ดีกว่านี้เนาะปีนี้ถือว่าเป็นครูเนาะ ศึกษาไปก่อน ไป ออก ข้างนอก ปึ๊บนี้ เอาคลิปยาวๆไป ก่อนเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูทอดล่าง เดินมาถึง ทอดล่างกันแล้วอันนี้เหมือนต้นเขาจะไม่สมบูรณ์นะเพื่อนๆมันไม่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 ใช่ว่าขาดน้ำนะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ต้นมันก็เลยเตี้ย แต่เขาก็มีฝักนะมีฝัก สูงจากพื้นดินแค่นี้เองแต่เขาก็มีฝัก ต้นเตี้ย นี่แถบนี้จะเห็นฝักใหญ่เนาะเพื่อนๆต้นอวบเนาะทอดท้ายในต้นอวบ เขาไม่ค่อยได้น้ำเท่าไหร่นะ ตรงเนี้ย เพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้วกเราไม่ได้วกสายน้ำหยด มาใส่ อาศัยว่าเวลา เอาเปิดใส่ร่องแล้วก็จะเอา กระแตงนะ ถังวิทย์ใส่ให้เขา เนาะโอ้โหแต่ ไม่ได้สายน้ำหยดกับเขานี่ฝักก็ยังใหญ่เนาะ ดูจากที่มือเราจับ ใหญ่ นี่ ดูจากที่มือเราจับเนาะใหญ่ ฝักยังไม่ยืดนะเม็ดยังเม็ดยังไม่ยืดออกเหมือนกันเนาะ นะ ฝักใหญ่ อันไหนที่มันสมบูรณ์มันก็จะมีสองฝักนะเพื่อนๆเพราะมันเป็นพัน เก้าเก้าเจ็ดเก้า ซี เนาะ ไปเดี๋ยวไปดูต่อ
จุดหัวมุมท้ายแปลง ที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นี้ จุดหัวมุมท้ายแปลง เราก็มาทำคลิปเอาสักเวลานี้ซะอีก นี่ตอนนี้เที่ยงนะเพื่อนๆ เดินทำคลิปให้เพื่อนๆดูนี่ นี่ตอนเที่ยงนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรเราอยาก ให้เพื่อนๆ ได้ดู นะ เผื่อมีเพื่อนๆ มีข้อมูลอะไรที่แบบดีๆ คอมเมนต์มาบอก กันบ้างอะไรนี่ว่า เราต้อง ใช้พันธุ์อะไร ใช้ปุ๋ยอะไรใช้ยา อะไรแบบนี้ นะ หนอนต้องใช้ยาแบบไหน เราก็จะได้ศึกษา วิเคราะห์ ลมพัดก็เย็นก็ยังชั่วหน่อย นี่น้ำช็อตแรกไหลมาแล้วนะ ไหลมาจากนู่น เพราะว่าเราดึงจากบ่อ ที่บ้านเนาะเราก็วกไปล่องริมเลาะมา มาประจบตรงนี้เนาะ แล้วก็ที่เรา ดึงที่ผ่านมาตะกี้นี้เราก็จะเอามาวน วนให้มันมาชนกันตรงหัวมุมนู้น หัวมุมนู้นแล้วก็จะวนครบ ที่แปลงนี้เป็นที่สี่เหลี่ยมพอดีเนาะ แต่นี่มันเป็นท้ายแป้ง เดี๋ยว ถ้าน้ำช็อตนี้ไม่ได้ดีก็ เดี๋ยวจะเอากระถางมา ตัก ช่วยใต้กบสัก หน่อยนะสงสารเดี๋ยวให้น้ำอืด ขึ้นเยอะ แดดแรงด้วย เราไปดู ตรงหัวมุม โน้นกันบ้าง หัวมุมนู้น ถึงแล้วหัวมุมสุดท้าย มีอยู่กอนึงนะ มีอยู่กอนึง ที่เราประทับใจ ที่ <laughs> เราประทับใจ มันก็ไม่ได้ น้ำสายน้ำหยดเหมือนกัน แต่เราใช้น้ำตรงนี้ราดใส่กบให้เขาเนาะ ชอบมากเลยถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งแปลงนะโห รับรอง ได้ละสองตันชัวร์ และมีที่เห็นเด่นอยู่ต้นเดียวซะด้วยนะตรงนี้ นี่เลย สองฝัก มีเด่นอยู่แค่ต้นเดียวเนี่ยแข็งแรงเนี่ย ต้นไม่โตนะ อืม อืมฝักใหญ่ ฝักใหญ่ มี มีสามฝัก ฝักนี้ฝักนึง แล้วก็ ฝักนี้ฝักนี้ฝักล่าง มีสองฝัก ได้อย่างนี้ทั้งนั้นนะ โอ้โห ดีจังเลย แต่สำหรับมือใหม่อย่างเราก็ถือว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง โอเค เนาะ ไว้เราดู ผลผลิตวันเก็บเกี่ยวกับราคาเนาะ เอาละ ตอนนี้ก็ว่าร้อนจัดแหละเที่ยงเนาะ หิวข้าวด้วย เดี๋ยวจะมาอัปเดต เนาะ อีก สัก เอารอบ เก็บเกี่ยวเลยก็แล้วกันเนาะ จะได้ไม่น่าเบื่อ เดี๋ยวเวลาเก็บเกี่ยวเดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปให้เพื่อนๆดู สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อนๆนะคะ ฝากกดติดตามช่อง บ้านเราทำนาพาตะล่อน เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตคลิป ต่างๆให้เพื่อนๆดู ไปเรื่อยๆ หวังว่าเพื่อนๆก็ คงจะไม่เบื่อแล้วนะคะเนาะ ค่ะ ก็ขอจบคลิป เนาะ กับการเดิน ตากแดดเนาะ เพื่อทำ วิดีโอ ป่าข้าวโพดให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ ขอบคุณนะคะ